มันโกงถึงกับต้องเปิดตัวแรกเลยเหรอบิลโลอ่ะ
ที่ ที่
นับว่าเป็นป่าที่กล้าหาญมากที่สุดเท่าที่เคยเจอ ซึ่งเกมนี้ตอนแรกเราว่าเราจะเล่นล็อกซี่ก็เลยเปลี่ยนมาเล่นมีน่านะคะ พอดูจากซาต้ากับบิลโลเนี่ยคิดว่าต้องการ roam ที่เอามาเปิดแล้วก็ set fight ได้ เทียบกันระหว่างล็อกซี่กับมีน่าแล้วมีน่าเนี่ยจะ set fight ได้ดีกว่า ดู roam ฝั่งตรงข้ามด้วยนะคะ ถ้าเกิดเป็นตัวเวทเนี่ยเราอาจจะต้องออกของกันเวทมาถึง สอง ชิ้น แล้วก็ส่วนของ skill เนี่ยจะอัพเป็น หนึ่ง หรือ สอง มาก่อนก็ได้ แต่โดย เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์เราก็จะอัพเป็น skill หนึ่งมานะคะ skill สอง มันมีประโยชน์แค่ไปเกี่ยวป่วนป่าฝั่งตรงข้ามแค่นั้นสำหรับเกมนี้เราไม่ได้ลุกเข้าไปในป่าเขาหนักมากนะคะ เพราะว่า mage เราเองก็ไม่มี ซี ซี แล้วเขาก็ไม่ได้ตามมาด้วยก็แค่ไปส่องนะคะว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะฟาร์มไปจบบน เป็นคนเล่นทอนที่แหลมดีนะ แต่ว่าก็เก็บไม่ได้ค่ะเขาเสีย flicker ไป ช่วงก่อนมังกรเกิดเราก็จะมาคุมแม่น้ำฝั่งแอลขวาไว้ค่ะ ตอนแรกมาดักรอไว้เผื่อฝั่งตรงข้ามจะเดิน แต่ดูใน minimap carry ฝั่งตรงข้ามอย่างแหลม ถ้าถอยไม่เป็นก็ต้องโดนซ้อนหลังแบบนี้เรียบร้อย แล้วก็ถือเป็นบุญของลูอี้ค่ะที่เขาลงหลุมกลับไปได้ทันพอดี การันตีไปเลยว่ามังกรตัวแรกนี้จะเป็นของทีมเราแน่นอน อย่าไม่ได้มาเติมแต่ก็เปิด map ตรง dark ค่ะว่าเขาอยู่ตรง dark สองตัวคิดอยู่แป๊บนึงว่าจะไป invade buff ฟ้าเขาดีไหมแต่ว่าเราเห็นบิโลเนี่ยว่ายน้ำตามหลังมาด้วย พอดีกับที่หยาเนี่ยไปดู buff ฟ้าฝั่งเราให้ ก็เลยช่วยกันตีอย่างสบายใจนะคะ แล้วก็ไปเดินโซน อย่างทอนช่วงต้นเกมมันยังไม่ค่อยแรงค่ะ แล้วตรงนี้มุมยังไม่ค่อยดีก็เลยเดินถอยหลอก แล้วก็ค่อย flicker เข้าไปนะคะ เพราะว่าเราอยากให้คนฝั่งตรงข้ามเนี่ยเดินบีบเข้ามาเป็นวงกลมมันจะได้อยู่ในระยะ ulti เราพอดี ฝั่งตรงข้ามก็เลยโดนเราขอไป สาม แล้วก็เรียบร้อยไป สอง ตัว หันกลับมาคือ carry กำลังโดนฉี่บัมหน้าอยู่เลย แล้วเคนหายไปไหนแล้ววะเนี่ย carry เราเรียบร้อยลงไปกองกับรากมะม่วงไปแล้ว ไม่อยากเล่นกับฉี่อ่ะก็เลยเดินไปเล่นกับทูเลนคือนี่ stack มาพอดีก็เลยหันไปปั่น True Damage พอได้ เอช พี มาแล้วก็เลยกลับมาเล่นกับเพื่อนต่อทูเลนคงเห็น เอช พี เราน้อยมั้งเขาก็เลยจะ ulti ใส่แค่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย เองเหรอมันไม่พอหรอก late game ยังไม่รู้นะคะ แต่ว่าต้นเกมรู้สึกเหมือนจะได้ทุกตัว เรากลับมารี เอช พี ที่บ้านนะคะ จากนั้นดู minimap ก็อาจจะต้องลงไปเติม carry อีกแล้ว เกมนี้ไม่ได้ไปเดินเกมนะคะ เพราะว่าฝั่งตรงข้าม roam เป็นลูอี้อยู่กับ carry นี่แหละ เพราะว่า warp ตรง offlane มันก็มาได้ทีละตัว อีกอย่างเราคิดว่า mage เป็นซาต้านี่ไม่น่าจะโดนดัก ซึ่งทางเรากับฝั่งตรงข้ามเนี่ยก็ยืน skill ใส่กันไปเรื่อยๆค่ะดูเชิง จนเรารู้สึกว่า เอช พี ประมาณนี้กำลังโอเคก็เลยกด ulti ล็อกขา แล้วลูอี้ก็เรียบร้อย ตอนแรกคิดว่าเลน carry คงไม่โดน buff หรอกมั้ง แต่ว่าช่วงที่เดินกลับมาเนี่ยโดนลุมอยู่ถึง สาม ตัว ดีที่ว่าบิลโลของเราเนี่ยก็ warp มาพอดีทำให้เก็บเคนที่เข้ามาล้วง carry ของเราได้พอดีกับซาต้าแอร์ไลน์ที่บินมาปิดด้านหลัง เก็บฝั่งตรงข้ามเลน carry ไปได้ทั้งหมดทำให้เราได้เปิดมังกรอีกตัวหนึ่งทีมเราเก็บทุกความได้เปรียบแถมยังได้ป้อมล่างมาด้วย ในช่วงที่ป่ากับ mage เนี่ยน่าจะ invade buff ฟ้าเขาอยู่แล้วก็วิ่งมาเติม แต่ว่าตรงทางกลางป่ามันเดินลัดไปไม่ได้ไงต้องค่อยๆบีบเอานะคะ เคนก็ยังไม่โผล่ map ด้วยเราก็เลยพยายามยืนใกล้ๆ carry ไว้ก่อน อย่างน้อยถ้าเกิดว่าแบบเคนมาหรือตัวอะไรเข้าหลังอะเนี่ยเห็นสัญลักษณ์สามารถกดเปิด map ได้เลยนะคะ ถึงแม้จะช่วยไม่ทันอยู่ดีก็เถอะ สวัสดีค่ะและนี่คือช่วงคืนกำไรให้กับสังคมขี่ผลักสองเข้ากำแพงอันนี้คือสวยมากแล้วเราก็หนีไม่ได้ก็เลยเรียบร้อย ฝั่งตรงข้ามชนะเรา fight เดียวเขาก็ดันป้อมกลางมาเลย ตอนแรกก็ลุ้นหยานมันๆแต่ว่าเราเกิดพอดี ยืนใกล้ๆ carry ไว้ค่ะเคนมันไม่ไปไหนไกลหรอกอยู่ตรง carry เนี่ยแหละ เห็นเรา skill ลมแบบนี้แต่อยู่ในเกมมันได้ยินเสียงนะคะ ว่าเขาเดินผ่านเราไป แล้วเขาก็ล้วง carry เราไม่ได้ค่ะ และ roam เนี่ยมันก็วัดกันตรงใจร้อนใจเย็นเนี่ยแหละ เขารีบกดล้างไปก่อนที่เราจะได้ใช้ ulti นะคะ คือได้นะมันก็เป็นตัวขาตายอะเอา flicker มาไว้หนีดีกว่า แล้วก็ใน fight นี้แทนที่เราจะเดินไปช่วยเพื่อนนะคะ เราก็เดินคัดฉี่ไว้ไม่ให้ไปเติม บาง fight เราไม่ต้องไปร่วมทุก fight หรอกค่ะ สกัดตัวที่จะไปเติมเอาก็ได้ พอเราได้ป้อมกลางแล้วเราก็หันกลับมาดู carry ค่ะกำลังโดนกระซวกอยู่เลย โชคดีที่เราหันมาดูทันนะคะ ก็เลยใช้ skill สองสกัดเขาไว้ได้เรียบร้อยใจกับทีมนี้เหลือเกิน
ภูมิ
คือเขาเอา object เก่งมาก ชนะ fight ปุ๊บตีบ้านชนะ fight ปุ๊บตี object และในภาพนี้ก็เป็น object อีกตัวหนึ่งแล้วนะคะ นี่ก็สุ่มเสี่ยงเหมือนกันเพราะว่าป่าเราไม่ได้อยู่ตรงนี้ด้วย ซึ่งจะเห็นว่าเราอ่ะไม่มี flicker นะคะ ก็เลยตัดสินใจไม่ถูกว่าจะอยู่หลัง dark หรือว่าจะเข้าไปใน dark ดี ตัดสินใจเข้ามาใน dark ค่ะ แล้วแมตช์แรกอ่ะโดน dark ยก ใครจะได้ไม่รู้แหละ แต่จังหวะนั้นคือเรากด ulti คนที่อยู่ตรง dark อะโชคดีมากตัวที่ตุยไปเป็นเคนนะคะ เราก็เลยไม่ต้องห่วงว่าใครจะมาล้วงหลังแล้ว ทีมเราก็ไปไล่ทูเลนนะคะ ส่วนเรากับ carry เนี่ยหิวป้อมไงก็เลยเดินมาตีป้อมกลางโดยไม่ทันสังเกตว่ามีฉี่เข้ามาที่ด้านหลังกูจะบ้า เป็นไงครับเฮียหมูเลือกเซริก้ามาเล่นเล่นสบายไหมล่ะ จริงๆเรานับถือคนเล่น carry มากเลยนะคะ คือเขาโดนล้วงบ่อยมันก็ต้องมีแบบหมดกำลังใจในการเล่นบ้างแหละ อย่างที่ทุกคนเห็นคือฝั่งตรงข้ามตุยสองตัวนะคะ เราก็เลยเปิดก๊อตกันได้เลยไม่ต้องโซนก็ได้ เพราะว่าเขาโผล่ตรง minimap สามตัวนะคะ ก็เลยไม่ต้องโซน แล้วเราก็เพิ่งรู้เนี่ยแหละว่า ulti เคนมันกันซีซียืนเด๋อไปเลยจริงๆเกมเนี้ยก็ค่อนข้างการันตีแล้วนะคะ
กันซีซีหรอ
ว่าจะชนะ แต่ทีมตรงข้ามเขาก็พยายามกันบ้านสุดฤทธิ์อะทีมยังไม่เข้าบ้านเราก็ยังห่วง carry อยู่ค่ะ โดนเคนเข้าพอดีก็เลย flicker เข้ามาคอ เคนก็เลยเรียบร้อยบาปของ carry ยังไม่หมดอีฉีจะเข้ามาอีก แต่ก็เข้ามาไม่ถึงค่ะหน่วยสกัดคือสกัดไว้ดีเกิน เกมนี้ก็เลยเรียบร้อยชนะมาได้ และเกมนี้ก็เป็นดาวที่ เก้า ของเรานั่นเอง แถมเรายังได้ เอ็ม วี พี มาด้วย จริงๆ ตั้งแต่ตอน Roxy ปรับมาเนี่ยก็ชั่งใจอยู่ค่ะว่าจะเก็บเม็ด Roxy ดีไหม แต่ดูจากระยะเวลาว่างของตัวเองเล่นๆไปเถอะค่ะ <laughs> ถ้าเล่นเก็บเม็ดแบบจริงๆ คงเก็บเม็ดไม่ทันชาวบ้านชาวช่องเขา เห็นอย่างนี้เซริก้ามันก็ damage เยอะอยู่นะเนี่ย